ดิดิเย่ร์ ดร็อกบา Icon The Moment นะครับ ตามนี้มูลค่าเท่าไหร่ 44,000 ล้าน นะครับ มียิงไกล มีโหม่ง มีเพิ่มความอึดนะ เจ็บยากนะครับ ก็ให้ดูพลังคร่าวๆก่อน นะ ตามนี้นะ พลังยัง boost ไม่สุดเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่าสุดแล้วเนี่ย มันจะตามนี้เลย นี่มันจะดูดีขึ้นนะ เราออกมาเล่นทีมนี้มันก็ได้ประมาณนี้แหละนะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะ ไม่ได้เล่นนานครับ ถ้าเกิดว่าไม่โหดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้า สำหรับดิดิเย่ <laughs> คือจะปั้นดร็อกบาก็เกือบหา โอ้ย ปาวะ โอเค ดูเร็วใช้ได้ ไม่ฟาวหรือวะ ดีดีเย่ นิ่มๆไปก่อนครับ ดีดีเย่ดร็อกบาครับผม แต่ถ้าเซ็นไวอย่างเงี้ย เอ้า สวยงามครับดร็อกบามาแล้ว เบียดโชว์ เบียดโชว์น้องๆ ถอย ปาดให้ดร็อกบา โอ้โหยิงโคตรเบา สวยดีมาโก เอาจัด แล้วผมสามเหลี่ยมมาดิ ดีดีเย่ first touch ดีดีเย่เข้าในแล้วปั่น โอ้โห แม่งเบาอีกแล้ว แล้ว power shot ดร็อกบาก็ต้องตึงอยู่แล้ว แมว คมคม ซิงซิงเนียนเนียน หมุนโคตรช้าเลยดร็อกบา ร่างกายคือแบบว่าชัดมาก อืดจริง โอ้โห ความไถความแข็งนี่ถือว่าเอาเรื่องนะ เอ้าเข้าเลยเว้ยเฮ้ย ดีดีเย่สักทีป่ะ แล้วโชว์ไปทีครับ กับการเปิดโมงกงสุดๆของดร็อกบา ยิงแบบไม่จับโอ้โหเหลือเชื่อไอ้เหี้ยเข้าได้ไง <laughs> เรียกได้ว่าเป็นเกมแรกที่ลุ้นแฮตทริกแบบจริงจังครับผม โกงเกินว่ะเขาบอก ดีมาโกแม่งเติมดีว่ะดร็อกบา รอเลย อึ้งทึ่งครับผม <laughs> อันนี้เปิดแบบ โอสามเหลี่ยมนะ ดร็อกบาครับผม ต้องปัดเส้นเขียวนะ ถ้าจะเปิดโมงแบบเนี้ย ไม่มีบูธตึงๆไหมปัจจุบันอะ เข้าจุด และนี่คือดร็อกบาร่างเทพร่างก๊อตที่เพิ่งเข้าเกม FC Online มาได้ไม่นาน และผมใช้เวลาเพียงแค่ 2 ชั่วโมงนิดๆเท่านั้นในการเล่นเขา อาจจะตัดสินอะไรได้ไม่มากนัก แต่นี่คือความรู้สึกของผมกับดร็อกบา The Moment ว่ากันด้วยจุดเด่นหลักๆของเขากันก่อนเลยครับ ไม่ใช่เรื่องของความเร็วความคล่องตัว แต่นั่นคือความถนัด 2 เท้า ที่ในปีนี้เนี่ยให้มาถนัดซ้าย 5 ขวา 5 เลยทีเดียว และเนื่องจากที่ผมเคยเล่นดร็อกบา CC บวก8ในฟูลเชลซีมาก่อน ผมก็ขอเปรียบเทียบกับปีนี้เลยละกันนะครับ ในเรื่องการยิงความถนัด 2 เท้าของดร็อกบา TM ถือว่าทำได้ดีขึ้นเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นถ้าเทียบกับปี CC คือเท้าซ้ายปี CC มันก็อาจจะดูแย่จริงแหละครับ แต่ดร็อกบาปีนี้ก็ไม่ได้เลิศเลอ perfect อะไรมากมายนัก เนื่องจากดร็อกบานั้นอาจจะไม่ใช่นักเตะที่ถนัด 2 เท้าโดยธรรมชาติอยู่แล้ว อันนี้ผมก็พอที่จะเข้าใจได้นะครับ แต่ว่าเรื่องของความคมของเท้าซ้าย ถ้าเทียบกับตัว CC มันก็เพียงแค่เล็กน้อยจริงๆครับ ส่วน AI ในเรื่องการหาพื้นที่การหาช่องผมยังรู้สึกว่าตัว CC ทำได้ดีกว่านี้นะ ตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันดูเติมช้าๆหนักตูดนิดนึง แล้วก็เรื่องของการจังหวะ first touch จังหวะ เล่นกับบอลไอตัวนี้มันดูอืดมาก อันนี้ผมไม่ได้รู้สึกไปเองแน่นอน ผมจำความรู้สึกตอนที่ผมเล่นตัว CC ได้ว่ามันโหดขนาดไหนนะ มันสนุกขนาดไหนนะครับผม คือดร็อกบายังไงก็ต้องบวก 8 นะ ในความรู้สึกผมนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมรู้สึกว่ายังไม่ผ่านเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับค่าตัวกับค่า FP แล้ว กลับรู้สึกว่ามันเป็นดร็อกบา2เท้าก็จริง แต่มันดูเล่นไม่สนุกเลย สำหรับผมก็ขอความรู้สึกเพียงสั้นๆเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเล่นแล้วรู้สึกยังไง คอมเมนต์เพิ่มเติมไว้ด้านล่าง แล้วผมจะกดหัวใจให้เช่นเคยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ สวัสดีบาย